สวัสดีครับพบกับช่องของเรานะครับ
สวัสดีครับ
KruChiwa Channel ซึ่งวันนี้นะครับเพื่อนๆก็พบกับพวกเรา2คนนะครับ
และในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดกันก็คือ Frog Anatomy หรือกายวิภาคของกบนั่นเอง
เพื่อนๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับต่อมานะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับรายวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับรายวิชากายวิภาคศาสตร์ของเรานะครับก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างทั้งภายนอกและภายในของสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่งการทำงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะศึกษาเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์เชิงการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ โดยมักจะนิยมใช้กบในการศึกษานะครับเนื่องจากกบนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่หาได้ง่ายราคาไม่แพงและมีขนาดพอเหมาะและไม่เป็นอันตรายนะครับอีกทั้งอวัยวะภายในโครงสร้างของกบนะครับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบต่างๆของกบกันนะครับ โดยระบบแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับก็จะมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ รูจมูกนะครับช่องลม ปอด และบางครั้งนะครับก็จะมีผิวหนังด้วยนะครับ ระบบต่อมาก็คือระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ ช่องอาหารนะครับก็คือ ตั้งแต่ส่วนปากมานะครับ ลงมาที่หลอดอาหารคือหมายเลข1และลงมาย่อยอาหารตรงส่วนหมายเลข2ก็คือกระเพาะอาหารนะครับ และส่งผ่านต่อมา ที่หมายเลข3นะครับก็คือลำไส้เล็กนะครับ หมายเลข4รูเปิดโคเอกาและหมายเลข5หมายเลขสุดท้ายก็คือทวารหนักนั่นเองครับ ระบบต่อมานะครับก็คือระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับอวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือหัวใจนะครับโดยหัวใจเนี่ยจะแบ่งห้องบนได้เป็น2ห้องนะครับ และห้องล่างอีก1ห้องนะครับ และมีหลอดเลือดแดงนะครับและหลอดเลือดดำนะครับ และระบบต่อมานะครับก็คือระบบขับถ่ายนะครับอวัยวะที่สำคัญก็จะมีไตนะครับท่อไต และกระเพาะปัสสาวะนะครับก็คือหมายเลข8นะครับ
ต่อมานะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่อวัยวะต่างๆรวมถึงความเชื่อมโยงทางโครงสร้างและการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆนะครับ เริ่มแรกเราก็จะมาดูที่ระบบ ย่อยอาหารนะครับระบบย่อยอาหารก็คือเมื่อกบนั้นนะครับ กินอาหารเข้าไปนะครับภายในช่องปากก็จะเริ่มมีกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นซึ่งจะเกิดตรงบริเวณช่องปากนะครับก็คือจะเกิดทั้งเชิงกลและเชิงเคมีนะครับเชิงกลก็คือจะเกิดจากการบดเคี้ยวของฟันและเชิงเคมีก็คือ โดยใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ เอนไซม์ในช่องปากนะครับ จะมาสร้างต่อมน้ำลายใช้ในการย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตก้อนอาหารที่จะเคลื่อนผ่านคอหอยสู่หลอดอาหารและกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารก็คือบริเวณหมายเลข2นะครับ ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็คือสู่กระเพาะอาหารในกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะเกิดกระบวนการย่อยนะครับ สารอาหารประเภทโปรตีนให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลง จากนั้นก็คือจะเลื่อนเข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มีกระบวนการย่อยอาหารทุกประเภทเกิดขึ้นจนได้โมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งสามารถดูดซึม ผ่านผนังเซลล์ลำไส้ที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นก็คือตรงส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นลำไส้เล็กเนาะ ตรงนี้นะครับลำไส้เล็กก็จะเป็นลำไส้ใหญ่นะครับ ส่วนต้นนะครับจะมีท่อนำซึ่งเอนไซม์จากตับอ่อนและ ท่อซึ่งน้ำดี ที่สร้างจากตับและเก็บไว้ในถุงน้ำดีมาเปิดเพื่อเข้าช่วยในการย่อยอาหารนะครับ กากอาหารก็คือกากอาหารที่เหลือนะครับ ก็จะถูกย่อยเข้าสู่ลำไส้ใหญ่และไส้ตรงซึ่งเป็นบริเวณที่มีการดูดน้ำกลับ ก็คือบริเวณตรงนี้ก็คือลำไส้ตรงนะครับ บริเวณดูดน้ำกลับและกลับเปลี่ยนสภาพเป็นอุจจาระและขับถ่ายออกจากทวารหนักหรือ โคลเอกาในกบนะครับ ก็คือจะออกทางนี้นะครับ กากอาหารก็คือจะเหมือนเรา อุจจาระออกมานะครับ สำหรับระบบต่างๆภายในของกบนะครับ พวกเราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงที่ตรงนี้นะครับ พวกเรานั้นนะครับได้สร้าง QR code ไว้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนั้นศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ โดยเริ่มที่ QR code อันแรกนะครับ QR code อันแรกนะครับ เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบอวัยวะภายในต่างๆของกบนะครับ ซึ่งพวกเรานั้นอาจจะอธิบายได้ไม่ครบถ้วนนะครับสำหรับอันที่2นะครับ อันที่2นั่นก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการผ่าตัดกบเพื่อนำกบนั้นนะครับ มาศึกษานะครับสำหรับ QR code ทั้ง2อันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจาก QR code ที่พวกเราแปะไว้ให้ได้เลย
และนี่ก็คือกรรมวิธีในการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆของกบนะครับ โดยการนำมาศึกษาเกี่ยวกับระบบอวัยวะภายในต่างๆ ของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองครับ
และเนื้อหาของพวกเราในคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปวิดีโอต่อไปของพวกเรานะครับ บ๊ายบาย